วันนี้เนี่ยแอมอยากจะมาบอกเคล็ดลับการดูแลผิวใสยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya Channel อีกแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยแต่งหน้าเต็มกันมาเลยทีเดียว แล้วก็เดือนนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ หรือว่าเดือนแห่งความรักนั่นเอง เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนไม่ว่าจะมีแฟนแล้วหรือว่ายังโสดอยู่เนี่ยก็ต้องแอบแบบตื่นเต้นนิดนึงป้าเกี่ยวกับวันแห่งความรัก โดยปกติแล้วเราเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ตื่นเต้นนะเราจะชอบไปนั่งเมาท์มอยกับเพื่อนใน public แล้วก็แบบว่าให้หนุ่มๆมองอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เนี่ยแอมอยากจะมาบอกเคล็ดลับการดูแลผิวใสยังไงในราคาที่เอื้อมถึงนะคะสาวๆบางคนต้องออกไปเดทกับคุณแฟนหรือว่าสาวๆคนไหนที่โสดแล้วอยากออกไปนั่งแบบนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอยากหน้าใสกันทั้งนั้นเดี๋ยวมาดูกันเลย ซึ่งแบรนด์ที่แอมจะมาพูดในวันนี้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนนี่เลย เป็นแบรนด์จาก Boots นั่นเอง ซึ่ง Boots เนี่ยจริงๆเขามีสกินแคร์หลายลายมากเลยแต่ว่าลายนี้นะคะที่แอมจะมาพูดถึงเนี่ยถูกถามกันมาเยอะมากที่สุดเป็นลายวิตามินซีราคาของเขาเนี่ยก็คือมีตั้งแต่ 69 บาทนะคะ100กว่าบาท 200 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยราคาไม่ได้แรงก็เลยมาใช้ให้เพื่อนดูด้วยว่าเฮ้ยเวลาใช้เนี่ยเรามี step การใช้ยังไงบ้าง มาขอเริ่มจากตัวแรกก่อนเลย ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วชอบมากๆๆเลย นั่นก็คือนี่เลยจ้า Boots วิตามินซีชีสมาสซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นมาสที่ได้รับการพัฒนามาจากลายสกินแคร์ตัวโด่งดังของเขานั่นเอง ราคาเนี่ยคือน่ารักมากแค่ 69 บาทเท่านั้นเอง ที่แอมชอบมากๆเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะใส่วิตามินซีเข้มข้นถึง 7 เท่า เหมือนกับเราเนี่ยใช้เซรั่มไปเลย 1 อาทิตย์ จะช่วยผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้น ลดพวกรอยสิวจุดด่างดำให้ผิวเรียบเนียน ยกกระชับแล้วก็ยังมีวิตามิน B3 ด้วยช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้น ถ้าใครนะคะที่จะไปอีเวนต์ไปออกเดทวันไหนเป็นวันสำคัญ อยากให้มาสตัวเนี้ยทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีหรือ 20 นาทีแล้วก็ลอกออกผิวมันจะใสมากๆเลยเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบเราเชียร์มากที่สุด แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะจ๊ะชอบมากเลยนะคะ อยากให้ไปลองกันเนาะมาถึงตัวต่อมาหลังจากที่เรามาสหน้าแล้วเนี่ยจริง ๆ การมาสหน้าควรจะมาประมาณอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้สำหรับตัวต่อมานะคะ เป็น Boots นะคะวิตามินซี Brightening Cleansing Gel หรือว่าเจลล้างหน้านั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิตามินซีช่วยลดพวกจุดด่างดำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะแล้วก็ยังมีวิตามิน B3 ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื่น สิ่งที่แอมชอบมากๆเลยนะคือ เวลาที่ล้างไปเนี่ยหน้าจะไม่รู้สึกตึงเลย ผิวเนี่ยรู้สึกแบบ refresh ขึ้นมาให้ผิวตื่นมากขึ้นชอบมากๆเลยคือหน้าแบบไม่ตึงสำหรับชื่อเต็มๆของผลิตภัณฑ์แล้วก็ราคาเนี่ยเดี๋ยวแอมจะเขียนไว้ให้ตรงนี้สำหรับทุกตัวเลยเนาะหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะมาต่อด้วยน้ำตบหน้าหรือว่าโทนเนอร์นั่นเองเป็นการเตรียมผิวในขั้นแรกก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Boots วิตามินซี Brightening and Toning Water เขาจะเป็นตัวที่เราสามารถตบก็ได้ หรือว่าจะหยดบนลงสำลีแล้วก็ค่อยๆเช็ดก็ได้เช่นกัน ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาคือเขาจะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ มีวิตามินซีที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสว่านหางจระเข้สารสกัดอื่นๆนะคะที่ช่วยกระชับรูขุมขนเติมเต็มความชุ่มชื่นให้กับผิวถือว่าเป็นขั้นแรกนะคะในการเตรียมผิวเลยก็ว่าได้นะมาต่อกันที่ตัวเซรั่มเขาทำออกมาเนื้อบางเบามากๆมากๆเลยตัว Boots Vit C Skin Smoothing Serum นะคะก็จะมาในขวดแบบนี้เลยเนาะให้ดูเนื้อเซรั่มนิดนึงเขาจะเป็นแบบน้ำใสๆเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะระหว่างวันด้วยสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ใช้แบบเช้าหรือว่าก่อนนอนได้เลยซึ่งตัวเซรั่มของเขาจะไม่มีแอลกอฮอล์นะมีวิตามินซีที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสลดรอยแดงรอยดำจากสิวต่างๆแล้วก็ยังมีวิตามิน B3 ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื่นว่านหางจระเข้แล้วก็วิตามิน E ก็ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื่นเช่นกันให้ผิวเราเนี่ยยืดหยุ่นมากขึ้นตัวนี้ดีมากเลยไม่ทำให้หน้าเหนอะหนะอะไรเลยนะคะมาต่อที่ตัวต่อมานะคะจะเป็น day cream ของเขาเลยตัวนี้เนี่ยเขาจะมี sunscreen อยู่ในนี้ด้วยนะคะก็คือไม่ต้องทาครีมกันแดดก็ได้เนื้อของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะแนะนำว่าใช้ทีละนิดก็พอปริมาณเนี่ยถึง 50 ml เลยตัวนี้ก็ใช้สำหรับกลางวันจะช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะลดรอยแดงรอยดำให้ผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอมากขึ้นรวมถึงเขาจะมีนะคะวิตามิน B3 ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื่นให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นตัว night cream นั่นเองตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความเนื้อเข้มข้นกว่าเจ้า day cream อันนี้ใช้แล้วชุ่มชื่นดีมากเวลากลางคืนที่แอมใช้เนี่ยแอมจะชอบทาไปเลยหนาๆคือเนื้อเขาชุ่มชื่นดีมากๆจริงๆนะคะถ้าใครมีปัญหาผิวแห้งนะแนะนำเลยนะคะเจ้าตัวนี้คือดีจริงๆปริมาณก็ 50 ml เช่นกันสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวซ่อมผิวในเวลากลางคืนให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสลองไปดูกันนะแอมว่าจริงๆแล้วเนี่ยสกินแคร์ของ Boots เขามีหลายลายแหละแต่ว่าลายเนี่ยถูกถามกันมาเยอะมากๆเลยสำหรับเจ้าตัววิตามินซีนะคะว่าพี่คะใช้แล้วมันกระจ่างใสจริงไหมใช้แล้วมันเป็นยังไงนะคะเลยอยากมารีวิวพูดถึง step การใช้ว่าใช้ยังไงบ้างตัวที่แอมแบบเชียร์สุดขาดใจดิ้นนะไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่าไม่มีเวลาดูแลผิวหรือว่าคนที่อยากดูแลผิวแบบจัดเต็มอะต้องไปลองตัวนี้เลยตัวแรกนะคะตัวแรกที่ควรต้องลองแล้วมันก็ถูกด้วยแค่69 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับตัว sheet mask ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่าตัวโทนเนอร์ของเขาเขาเคยได้รับรางวัลนะคะจากนิตยสารแพรวด้วยนะว่าเป็นของที่ดีงามมากๆเลยนะก็อยากให้ไปลองเช่นกันสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาพูดรีวิวนะคะใช้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะสำหรับสกินแคร์ของ Boots หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนถ้าใครอยากให้แอมทำคลิปอะไรนะคะอยากให้ลองอะไรในร้าน Boots นะคะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยตอนนี้นะคะแอมมี Facebook Page นะคะแล้วก็มี IG แล้วอย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย